เพิ่นสิเล่น แนวคีบตุ๊กตา
อืม
อันตู้แรก
เอา เอาต้องแลกก่อนเหรอ เอาไม่เอา
นี่เป็นมาพ่องี้บ่เป็น
อ๋อ อันนี้ยาดมเหรอ
ดูหนังกันเด้อเดี๋ยวแกะ
ไหนเอาไหน เอาไหน โอ้ แต่ว่าโจลองมาอันนี้เบิ่งดู
เอา
เอ้ยเตือนบ่ได้เหรอเดี๋ยวว่ามันยังไม่ได้กินอ๋อ ฟังนี่ฟังนี่
อ๋อ
อ่ะ
เอา
<laughs> มันคือบ่นี่ มันคือบ่ลง เอ้ยเอ้ย ต้องแบบเวียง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 แบบนี้นิดนึงเวียงคันโยกนิดนึง เวียงคันโยกไปคันโยกมา
อุ้ย
อย่าเด้อกระจกเขาแตกลูกสาว ใจเย็นใจเย็นลูก
มันสีได้แล้วแม่มัน ขี้โกงอ่ะ
เวียงเอา <laughs>
ไม่น่ารักจังในตู้ ได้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  อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยมือเดียวเว้ย
<laughs> โอ้ยเบิดเบิดบักหลายแล้วเนี่ย
มาลุ้นกันมาลุ้นกันลูกสาวสิได้หรือเปล่า ได้
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
นึกว่าเล่นมันแล้วเนี่ย เอายากเนาะ
เดี๋ยวก็ได้ลูกสาวเดี๋ยวก็ได้
แต่ลูกสีเอาสีม่วง
เปลี่ยนสีเปลี่ยนโตก็ได้ลูกสาวเพิ่นมักโตนี่
เอา
เอาอ่ะ
มันคือบ่ลง
เออสิปัก
เอาอยากเอาซาแท้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ต้องเวียงเวียงอันนี้ไปมาพร้อมตอนเฮากดลงอ่ะเวียงไปเวียงมาเออเออเออนั่นแหละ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  กดลงแล้วก็เหวี่ยงด้วย เอา
เราไปใจ
มันนอนไปก่อนจะไปกด
So cool, right?
ก่อนจะไปกด ได้ เดี๋ยวมันสิหนีบเอง กดแล้วก็ปล่อย พอครั้งเดียวแหละเดี๋ยวมันหนีบเอง
เอาสองอันแล้ว โอ้ย
เบิดแล้ว
เสียแล้ว เอาอยากเอาซาแท้
มันจะเกินมันจะหนีมัน ใส่มัน ตามัน
บ่ได้ด้วย คิดว่ามันเดียวง่าย คิดว่ามันจะได้ง่ายเดี๋ยว เออ คิดว่าคอนเทนเตอร์ อันไหนมาเรียนอันไหนมา
บอสซื้อไปไว้ไปทีมไปบ้านลูกสาวจะตู่นะ
นี่แหละเอา
ให้ลูกสาวเลยมัดมือ
นิกกี้นี่แหละ
น้องเนี่ยมันก็ได้พ่อ
เลี้ยงเลี้ยง
เอาตัวไม่แล้วจะคือ
นิกกี้เป็น กีฬาไหม
โลตัสนวนครมา หนังฉายรอบ
เรียนหอดจมูกมัน
เอามันก็เป็นเหรียญอันนี้
มันให้หยอด
อันนี้ก็เหรียญนี่
หนึ่งเหรียญ
มันเหรียญในพร้อมกันเป็นบ่นี่
ขดลงแล้วเขาเวียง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 คันโยกครับเออเวียงเวียงคันโยกด้วยเออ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 นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้มันลงจุ๊บ
เอาละ
ติดเลยนะ
ใจเย็นๆนะแม่ละ
มันลงตรงไหนอ่ะ
เออเออ
ผู้ใดไหนผู้ใดชนะเด้อ
เออเออเออ
เฮ็ดในบ่นี่
เอ้ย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 โอ้
ติดสาย
โอ้
โอ้ยมันอ่อนเลยนะ
ถ้าต้องสะบัดตรงนี้ด้วย สะบัด สะบัดคันโยกไหม เห็นพี่ตันเห็ดเหรอ
หัวมาเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ได้แล้วมันเนี่ยได้แน่
เออ
มันมีอย่างนั้น มีเคล็ดลับไหมเนี่ย
โอ้ยขีบว่าถือ
มันบ่ให้เล่นแล้ว
มันเบิดแล้ว
ขึ้นหัวเลยมา
โอ้ จบกันเลย จบกันแล้วครับ โอ้ โอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ